นี่รายละเอียดของสินค้าที่จะเอาไปเสนอลูกค้าวันนี้ แก้ให้แล้วนะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ ไว้เดี๋ยวเที่ยงนี้ผมเลี้ยงกาแฟเลย
แหมสินค้าล็อตใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงแค่กาแฟเองเหรอ
อ่าอ่าเพิ่มเค้กให้ละกัน
จ้า ขอบใจจ้า
เดี๋ยวแกคิดจะสวมเขาให้น้องสาวฉันเหรอ เดี๋ยว
เฮ้ย พี่บีม มาได้ไงเนี่ย
นี่แกนอกใจเยวาเหรอ แกแกทำแบบนี้กับน้องสาวฉันได้ยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่บีม ผมเป็นโรคใจวาตอนไหน
ฉันไม่ได้ตาบอดนะ ฉันเห็นหมดแล้ว ผู้หญิงที่แกคุยด้วยเมื่อกี้เป็นกิ๊กแกใช่ไหมฮะ แกคิดจะสวมเขาให้น้องสาวฉันใช่ไหม
เขาจะเป็นกิ๊กผมได้ยังไง เขาเป็นเพื่อนร่วมงานผม
ไม่ต้องมาแก้ตัว คนที่จะนอกใจมันเริ่มจากเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งนั้น ยิ่งผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันทุกวัน มันก็เหมือนไฟกับน้ำมันนั่นแหละ
พี่บีม มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงครับ ผมไม่เคยคิดจะนอกใจวาอยู่แล้ว ผมจะไม่ทำให้วาเสียใจเด็ดขาด ผมว่าพี่กลับบ้านไปก่อนนะครับ ที่นี่มันบริษัท ผมเกรงใจคนอื่นเขา
ลวงตัวไว้ก็แล้วกัน แถได้ก็แถไป ถ้าฉันจับได้ก็โดนดีแน่
เป็นอะไรพี่บีม ทำไมทำหน้าหงุดหงิดแบบนั้น
นี่เยวา พี่มีเรื่องอะไรจะบอก แกตั้งใจฟังแล้วก็ทำใจดีๆนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่บีม เรื่องอะไร
ก็วันนี้พี่เห็นเดี่ยวคุยกับผู้หญิงคนอื่น พี่ว่า เดี่ยวมันต้องมีกิ๊กแน่ๆเลย
แล้วพี่เห็นได้ยังไง
เอ้า ก็พี่ไปที่บริษัทเดี่ยวนะสิ
พี่บีมไปได้ยังไง แล้วไปทำไม
โอ้ยเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรื่องเดี่ยวแกจะเอายังไง
ว่าว่าพี่บีมเข้าใจผิดแล้วแหละ เขาน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันมากกว่า
โอ้ยเยวาแกอย่างโง่ได้ไหมคะ ที่ฉันบอกแกเพราะฉันไม่อยากให้แกโดนผู้ชายหลอกนะ
โถพี่บีม อย่าคิดมากนะ
ตามใจ ถ้าแกไม่เชื่อฉัน แกก็อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
พี่บีม เอ้า เป็นอะไรของเขาเนี่ย
แฮ่
เดี๋ยวเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ว่าวันนี้เดี๋ยวไปหาเพื่อนนะพอดีมีนัดรวมเพื่อนเก่าอืมน่าจะกลับดึกๆเลย
อืมได้สิให้วาเตรียมข้าวไว้รอไหม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่บีสวัสดีครับ
สวัสดี นี่เยาวาแฟนแกไปไหนอะ
อ๋อเดี๋ยวเขาออกไปหาเพื่อนเขาน่ะ
ฮะ หาเพื่อน แล้วแกก็ปล่อยให้ไปง่ายๆเนี่ยนะทำไมแกไม่ตามไปด้วยอะ
จะตามไปทำไมล่ะพี่บีมพี่อคติกับเดี่ยวเกินไปหรือเปล่า เดี่ยวน่ะเขาทำงานมาเหนื่อยๆวาก็อยากให้เขาพักผ่อนได้ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างก็เท่านั้นเอง
แกนั่นแหละไว้ใจแฟนเกินไปหรือเปล่าผู้ชายน่ะมันร้ายแกไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมันหรอก ว่าที่ฉันเตือนแกเพราะฉันเป็นห่วงแกนะ ผู้ชายแบบเนี้ยฉันเจอมานักต่อนักแล้ว ฉันไม่อยากให้แกโดนหลอกเหมือนฉัน เชื่อฉันเถอะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปธุระข้างนอกแป๊บนึงนะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าวะ
เออ คือ ไม่มีอะไรจ้ะ รีบไปรีบกลับนะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
เยวาทำไมปล่อยให้แฟนแกไปง่ายๆแบบนี้ล่ะไอ้ที่ฉันพูดจนปากเปียกปากแฉะแกไม่ฟังเลยหรือไง
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่บีมเดี๋ยวไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
พี่ไม่เชื่อหรอกนิสัยผู้ชายมันน่ากลัวกว่าที่แกคิดอีกนะ
พี่บีมนิสัยผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทุกคนสักหน่อย งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าพี่ไม่เชื่อเราตามไปดูให้เห็นกับตากันเลยดีไหม จะได้พิสูจน์ด้วยว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเขามีกิ๊กหรือเปล่า
ดีจะได้รู้กันไปเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว ไปลูก
พี่บีมเดี๋ยวก่อนสิรอด้วย เป็นไงล่ะพี่บีมเจอกิ๊กที่พี่ว่าไหมล่ะ
ก็ใครใช้ให้มันทำตัวน่าสงสัยล่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะพี่หายสงสัยหรือยัง
อืมหายแล้ว
ไปงั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
อืม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะวา
ขอบคุณนะเดียว
อธิษฐานเลยว่า
นี่ลงทุนไปซื้อเค้กร้านโปรดให้วาเลยเหรอ
ใช่ นี่เดี๋ยวลงทุนไปต่อแถวตั้งแต่เช้าเลยนะ
ขอบคุณนะเดียว
อ๋อ ยังมีอีกนะ นี่ เซอร์ไพรส์ เป็นไง ชอบไหม
ชอบสิอะไรที่เดี่ยวให้วาชอบหมดแหละ ขอบคุณนะเดียว
หวานกันไม่สนใจพี่เลยนะ
ขอโทษครับพี่บีม
ขัดคอทำไมเนี่ย
นี่เดียว พี่ขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ ตอนนี้พี่เข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว ว่าความรักคือการไว้ใจและเชื่อใจซึ่งกันและกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสัญญาว่าผมจะรักและดูแลวาให้ดี จะไม่ทำให้วาต้องเสียใจ จะไม่ทำให้วาร้องไห้ เพราะผมรักวา และจะไม่รักใครอีก
ขอบคุณนะเดียว พี่ดีใจจริงๆที่มีน้องเขยดีๆแบบเดียว
แหม พูดซะซึ้งเลยนะ
มา มาตัดสินกันเลย
ได้ไปยิงฉุบนะหนึ่งเป้า
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เย้ฉันชนะนี่ฉันเป็นคน
อุ้ย
present
ได้ไงอ่ะฉันไม่ยอมหรอกนะฉันอุตส่าห์เตรียมงานมาทั้งคืน เอามานี่
เอ้าแพ้แล้วอย่าพานดิเอามานี่
เอ้ย
เอามานี่ เอามานี่นะนี่แน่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 
นี่เอามานี่เฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันบอกให้หยุดหยุดนะ
มองอะไรนักหนาลุง
พวกหนูเล่นอะไรกัน ดูคนด้วยสิลูกผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ แล้วชนคนอื่นเขาแบบนี้ ข้าวของเสียหายหมด
อะไร พูดอะไรลุงกับอีแค่มาม่าถ้วยละสิบเจ็ดบาทต้องพามขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นสิ พวกฉันกินกาแฟแก้วหนึ่งยังแพงกว่านี้อีก
ลุงก็แค่สอนเฉยๆ ตรงนี้มันทางเดิน จะเล่นอะไรกัน ระวังคนอื่นเขาด้วย
ไหน ไหนคนไม่เห็นจะมีซะหน่อย ลุงนั่นแหละเดินมาไม่รู้จักมองเองพวกฉันก็เล่นอยู่ก่อนตั้งนาน
นี่อย่าบอกนะที่มองฉันแบบนี้จะให้พวกฉันชดใช้ค่ามาม่าให้
ก็ได้นะ ว่าแต่ มีสแกนไหมอ่ะพอดีไม่มีเงินสดอ่ะเดี๋ยวโอนให้แล้วกันนะ
พูดอะไรอ่ะปีเตอร์ลุงเขาจะรู้จักไหมว่าสแกนอ่ะคืออะไร
เออจริงด้วย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะลุง น้ำร้อนลวกเท้าหรือเปล่า ไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมคะ
ลุงไม่เป็นอะไรมากหรอกหนู ขอบใจมากนะ
นี่ทำไมต้องทำกับลุงเขาแบบนี้
อะไรพวกฉันยังไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
เป็นอะไรมากปะเธออะ หน่อยอยากจะเป็นนางเอกหรือไงถึงมาเจ้ากี้เจ้าการคนอื่นเขาแบบนี้อะ
แล้วตาลุงเนี่ยก็เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเองช่วยไม่ได้
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งกับพวกเธอนักหรอกนะแต่พวกเธอชนลุงเขาแทนที่จะห่วงว่าบาดเจ็บไหม นี่อะไรไม่สนใจแถมยังไม่ขอโทษอีก
ขอโทษทำไม ลุงซุ่มซ่ามเองหรือเปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ใช่ อ๋อแล้วนี่จะมาเสนองานแข่งกับบริษัทฉันเหรอ กลับบ้านไปซะเถอะบริษัทเธอไม่มีวันสู้บริษัทฉันได้หรอก
บริษัทเล็กๆอย่างเธอเนี่ยไม่มีใครสนใจหรอก ไปชิวกลับบ้านไปไป
ไม่ลองนะจ๊ะ ไปเถอะปีเตอร์
ลุงขอโทษนะหนู ที่ทำให้หนูต้องโดนว่าไปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่ ลุงไม่ได้บาดเจ็บจริงๆใช่ไหมคะ
ลุงไม่เป็นไรจริงๆจ้ะขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะลุงแค่นี้เอง แล้วนี่ลุงจะไปไหนคะเดี๋ยวหนูไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร หนูไปเถอะจะไปเสนองานไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไม่ทันนะ
ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
ฉันว่าไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาหรอก บริษัทเราได้งานชัวร์อยู่แล้ว
นั่นสิฉันก็ว่างั้น บริษัทเราเป็นถึงบริษัทแนวหน้าของเมืองไทย เครดิตก็ดีชื่อเสียงก็โด่งดัง ยังไงยังไงก็ได้งานนี้ชัวร์
จริงแก
อาจจะไม่เสมอไปก็ได้นะ บางทีการเสนองานครั้งนี้อาจจะดูอะไรหลายอย่าง ที่นี่เขาอาจจะไม่ได้พิจารณาแค่ชื่อเสียงหรือเครดิต แต่เขาอาจจะพิจารณา ถึงนิสัยใจคอของพนักงานด้วยก็ได้นะ
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ
อะไร ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย หรือว่า พวกเธอนิสัยเป็นยังไงเหรอ ถึงคิดว่าฉันว่า
หืมแกปากดีแบบนี้ขอฉันสั่งสอนสักทีเถอะ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ผลการคัดเลือกออกมาแล้วนะครับ บริษัทที่ได้รับคัดเลือก คือ บริษัท แอล เค ที ของคุณชนาการครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อน บริษัทผมเครดิตก็ดี แถมมีชื่อเสียงในวงกว้าง ทำไมบริษัทผมถึงไม่ได้งานนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ ทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ ใครเป็นคนอนุมัติการเสนองานครั้งนี้คะ
ฉันเอง ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนอนุมัติงานครั้งนี้
นี่มันตาลุงคนนั้นนี่ เข้ามาในนี้ได้ยังไง
หรือหรือว่าลุงคือ
ใช่ครับ ท่านนี้คือคุณปฏิพัฒน์ประธานของบริษัทนี้ครับ
ประธานบริษัท สวยแล้ว เราจะยังไงกันต่อดี
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะหนู
ค่ะท่าน ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสหนู
ไม่เป็นไร หนูนั่นแหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ท่านครับให้โอกาสพวกเราได้เสนองานอีกครั้งได้ไหมครับมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปกติพวกเราไปเสนองานที่ไหนก็ไม่เคยพลาดเพราะบริษัทเราทั้งเครดิตดีและมีชื่อเสียงนะคะ พวกเราขอโอกาสนะคะนะคะท่าน
นี่ ฟังฉันให้ดีนะ ถึงบริษัทจะใหญ่โตเครดิตดีมีชื่อเสียงแค่ไหน แต่ถ้ามีบุคลากรที่นิสัยไม่ดีอยู่ในบริษัท ก็ไม่ต่างอะไรกับปลาเน่าที่ทำให้องค์กรเสียชื่อเสียงและขาดความน่าเชื่อถือได้ ไป พวกเธอสองคนออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
เอาเอาไงดีปีเตอร์แบบนี้เราโดนไล่ออกแน่เลย
ท่านครับพิจารณาอีกสักรอบได้ไหมครับ
นะคะท่าน
ออกไป ก่อนที่ฉันจะแบล็คลิสต์บริษัทเธอ
โอ๊ยไปค่ะไปโอ๊ย เร็วๆสิเดี๋ยวก็โดนแบล็คลิสต์หรอก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนูต้องขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสหนู
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คงความดีของหนูไว้นะแล้วความสำเร็จจะมาหาหนูเอง
ค่ะท่าน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง